กระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนตากอนได้ออกมาเปิดเผยว่าสหรัฐได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 ยิงขีปนาวุธใส่วัตถุต้องสงสัยรูปทรงแปดเหลี่ยมขณะบินอยู่เหนือทะเลสาบฮูรอนติดกับประเทศแคนาดาโดยวัตถุปริศนาชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ 3 ที่บินอยู่เหนือน่านฟ้าของสหรัฐและแคนาดาในรอบไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากองทัพสหรัฐได้ยิงขีปนาวุธลักษณะคล้ายวัตถุปริศนาขนาดเท่ารถยนต์ขณะกำลังบินอยู่ในรัฐ阿拉สกาและในวันที่ 11 กุมภาพันธ์มีวัตถุปริศนาอีกชิ้นปรากฏเหนือดินแดนยูคอนของแคนาดาก่อนจะถูกยิงทำลายพลเอกแกลนแวนเฮิร์กผู้บัญชาการกองบัญชาการป้องกันการบินและอวกาศอเมริกาเหนือกล่าวว่ากองทัพสหรัฐยังไม่สามารถระบุได้ว่าวัตถุปริศนาที่ถูกค้นพบ 3 ชิ้นล่าสุดคืออะไรลอยอยู่บนท้องฟ้าได้อย่างไรและมาจากไหนและเราเรียกมันว่าวัตถุไม่ใช่บอลลูนด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าวัตถุปริศนาทั้ง 3 ชิ้นมีความเป็นไปได้ว่ามาจากนอกโลกหรือเป็นเอเลี่ยนหรือไม่พลเอกแวนเฮิร์กตอบว่าณจุดนี้ผมยังไม่ตัดความเป็นไปได้อะไรออกไปทั้งนั้นโดยพลเอกแวนเฮิร์กยอมรับว่าการตรวจสอบวัตถุปริศนาเป็นไปได้ยากเนื่องจากวัตถุดังกล่าวมีขนาดเล็กเมื่อถูกยิงด้วยขีปนาวุธทำให้ได้รับความเสียหายมากและสหรัฐยังไม่พบซากวัตถุปริศนาที่ถูกยิงตกลงในรัฐ阿拉สกาในขณะนี้กำลังใช้เรือและเฮลิคอปเตอร์ระดมค้นหาเมื่อพบแล้วจะนำมาตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป